สวัสดีค่ะพบกับช่องสุขกับการปลูก Channel นะคะ คลิปนี้พี่หนึ่งก็จะพาท่านผู้ชมมาบำรุงต้นไม้ในกระถางไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ ไม้ประดับให้งามสวยได้ดังใจก็คือสิ่งที่เรากินกันทุกวันเลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบกินสิ่งนี้ก็สามารถนำมาบำรุงต้นไม้ให้งามได้นะคะสำหรับท่านผู้ชมก็เตรียมน้ำไว้นะคะประมาณ สี่ถึงห้า ลิตรนะคะแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมมีน้ำเสาข้าวก็ผสมน้ำเสาข้าวไปด้วยนะคะ น้ำสาข้าวมีสารอาหารมากมายช่วยในการเจริญเติบโตของพืชค่ะ จากนั้นนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบกินกาแฟนะคะ กาแฟยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบกาแฟพวกสมุนไพรนะคะ ที่ช่วยให้การเจริญเติบโตนะคะของพืชได้ดีเลยนะคะ กาแฟ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีสารสกัดจากถั่วจากโสมนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลน้อยนะคะ กาแฟเพื่อสุขภาพ ถ้าท่านผู้ชมนะคะใช้กาแฟยี่ห้ออื่นนะคะ สูตรเข้มข้นก็ลด ปริมาณกาแฟสักครึ่งซองนะคะ ค่ะแล้วเราก็คนกาแฟน้ำน้ำเสาข้าวให้ละลาย กันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำไปรดต้นไม้เลยค่ะ จะทำให้พืชผักสวนครัวของเรางามนะคะ ข้อดีของกาแฟเขาจะมีไนโตรเจนสูงแล้วก็ฟอสฟอรัสนะคะ ช่วยในการเจริญเติบโตและบำรุงดิน และกลิ่นกาแฟเนี่ย นะคะ เขาก็จะช่วยกำจัดแมลงได้ดีเลยนะคะ ไม้ประดับก็ใช้ได้นะคะท่านผู้ชม ช่วยให้เร่งดอกได้สวยงามเลยนะคะ สูตรนี้ท่านผู้ชมใช้ สองสัปดาห์ครั้งนะคะสำหรับการใช้กาแฟนะคะ ผสมกับน้ำเพื่อรดน้ำพืชผักสวนครัว เพื่อช่วยในการเจริญเติบโตให้กับต้นไม้นะคะ นี่เลยค่ะท่านผู้ชมลองทำดูนะคะ เป็นสูตรง่ายๆแค่ใช้ ของในครัวของเราที่เราชอบรับประทานนะคะ กาแฟมีประโยชน์ต่อพืชนะคะท่านผู้ชมก็ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเป็นปุ๋ยธรรมชาติอย่างดีเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ